ครับสวัสดีพี่น้องที่ชม ข่าวหนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองนะครับข่าวออนไลน์ครับวันนี้เป็นงาน เขาเรียกว่างานถ่ายรูปรับปริญญาบัตรของบัณฑิต มหาวิทยาลัยชีวิตนะครับ ของ เครือข่ายศูนย์เรียนรู้มหาวิทยาลัยชีวิตบ้านผือ วันนี้มีบัณฑิต ยี่สิบสองท่านนะครับที่จบจากมหาวิทยาลัยชีวิตบ้านผือ ก็ เป็นบัณฑิตที่ เขาเรียกว่าเป็นบัณฑิตชาวนาปัญญาชนชาวบ้านเป็นบัณฑิตที่มีหัวใจเพื่อปวงชนเป็นบัณฑิตที่ จะออกไปพัฒนาท้องถิ่นต่อไปวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับที่ชมข่าวของ ตำรวจพลเมืองออนไลน์อยู่ได้ได้ รับฟังรับทราบว่าบัณฑิตมหาวิทยาลัยชีวิตเป็นยังไงเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นอยากจะให้แต่ละคนแนะนำตัวเองนะครับที่นั่งอยู่ที่นี่นะครับว่าเป็นใครมาจากไหนบ้างนะครับเอาเริ่มเลยครับจากคนแรกซ้ายมือผม
สวัสดีค่ะ อิงออนชินชัยนะคะอ่าเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยชีวิตสรชบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีอ่าอ่า ตั้งใจที่จะมาเรียนตรงนี้เพื่อที่ให้ตัวเองชีวิตเปลี่ยนจริงๆ แล้วก็ มันก็เปลี่ยนแปลงได้จริงๆ ก็คือชีวิตที่ดีขึ้น อ่า
เอา แนะนำตัวเฉยๆ
เชิญ
สวัสดีค่ะ ชื่อชูสิริเสียนจันทชัยค่ะ นักศึกษาอยู่ที่อำเภอบ้านผือ
มีประเด็นด้วย
สวัสดีค่ะ จิรวรรณจันทเลิศค่ะ ชื่อเล่นชื่อออนค่ะ ก็มีประวัติรากเหง้าของตัวเองเป็นไทยพวนบ้านอำเภอบ้านผือค่ะ วันนี้มีความภาคภูมิใจมาก ยินดีมากที่ว่าจะขอขอบคุณมหาลัยชีวิตนะคะที่ให้โอกาส ได้มีวันนี้อะค่ะ จากที่มีความตั้งใจแล้ว ตั้งเป้าหมายความหมายของตัวเองว่าต้องจบปริญญา วันนี้ขอบคุณมอชีวิตมากค่ะ ที่ให้โอกาสดิฉันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาแนะนำตัวครับ
บุญไทยคำผิว บ้านอยู่บ้านนาล้อหมู่ห้าตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี ที่มาเรียนที่มอชีวิตนี้ตั้งแต่เริ่มเปิดที่แรก แล้วก็ตั้งใจว่าจะให้มันจบ แล้วก็จบจริงๆดีใจด้วยภูมิใจ แล้วก็ขอขอบคุณท่าน อาจารย์ ผู้ที่ ฝึกสอนและแนะนำเข้ามา ถ้าไม่มีอาจารย์พวกพวกนี้พวกเราก็คงจะไม่จบ วันนี้ดีใจมากที่ได้เรียนจบและได้รับปริญญาอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับหลังจากที่รู้จักทุกท่านนะครับนี่ในนามตัวแทนของบัณฑิตทั้งหมดเรามียี่สิบสองท่านนี้ในนามตัวแทนสี่ท่านนี่หลังจากที่รับทราบว่าแต่ท่านเป็นใครแบบไหนแล้วครับแต่สิ่งที่อยากให้รู้จักอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอาสั้นๆเอา เนื้อเนื้อเลยว่า เมื่อเราเมื่อเขาบอกว่าเราเป็นบัณฑิตชาวนาปัญญาชนชาวบ้านเราเรียนที่นี่แล้วเราเปลี่ยนมีชีวิตที่ดีขึ้นช่วยตัวเองได้ช่วยคนอื่นได้นี่อยากให้พวกเราบอกว่าเราเปลี่ยนตัวเองยังไงครับ คนคนละสั้นๆนะครับในคำถามว่าตัวเองเปลี่ยนยังไงหลังจากเรียนจบที่นี่แล้ว เชิญที่คุณอิงออนก่อนเลยครับ
ค่ะชีวิตที่เปลี่ยนแปลงก็คืออ่าอดีตจากอดีตก็คือว่าไม่เคยจะพบปะสังสรรค์กับใคร หรือแม้แต่ที่จะพูดคุยกับใคร แต่ณปัจจุบันเราสามารถที่จะก้าวเข้าไปในชุมชนหรือว่าพูดคุยกับคนอื่นได้ นั่นคือแสดงว่าตัวเองมี ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นค่ะ
อืมแสดงว่าเขามีหัวใจสาธารณะมากขึ้นกล้าที่จะทำงานกับชุมชนมากขึ้นหลังจากที่ไม่เคยจะ ได้เรียนรู้ชุมชนว่าเขาอยู่กินยังไงอ่าต่อไปเจอกับประธานนี่เป็นประธานบัณฑิตนะครับรุ่นหนึ่งคุณครูสิริ
ค่ะ ก็ ก็ไม่คิดไม่ฝันนะคะว่าตัวเองเป็นแค่แม่ค้าหรือว่าเพื่อนๆเป็นชาวไร่ชาวนาหรือข้าราชการธรรมดาที่ไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นบัณฑิต นี่คือมอชีวิตให้โอกาสแก่ทุกคน ถ้าหากว่าไม่มีมอชีวิตนะคะ บัณฑิตนี่ใช่ว่าจะหาหาได้ง่ายนะคะ แต่ว่าถึงใครจะพูดถึงมอชีวิตว่าง่ายหรือยาก นั้นก็อยากให้ลองพิสูจน์ดูว่าสิ่งที่ได้เป็นบัณฑิตมานั้นเราจะต่อสู้ยังไง แต่สิ่งที่ได้รับปริญญาวันนี้ คือเป็นแค่การเริ่มต้นของนักศึกษามอชีวิตนะคะ ภายหลังต่อไปนั่นแหละ คือคนข้างนอกจะมองว่าเรามีศักดิ์ศรีที่จบจริงได้หรือเปล่า
ครับ โอเคครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีอีกรอบนะคะ ก็มีความภาคภูมิใจมากค่ะ ที่ได้มาเรียนมอชีวิตนะคะ เมื่อก่อนเราจะไม่มีความมั่นใจ เราจะเป็นผู้ตามตลอด ทีนี้พอได้ลงชุมชนแล้ว จากที่คณะอาจารย์พาลงชุมชนปฏิบัติจริง ได้ดูได้รู้ได้เห็น แล้วก็นำเอาการศึกษานะมาปรับกับชีวิตของตัวเอง ให้อยู่รอด ไม่ใช่ว่าเราจะเอาอาชีพหลักอาชีพเดียว เราก็มีอาชีพรอง ที่จากเราตัดเย็บเสื้อผ้าอย่างเดียว เราก็ไปทำนาทำไร่ทำสวน มันก็เป็นอาชีพที่มีความมั่นคงที่พึ่งตัวเองได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปเลยครับ
รอบสอง ตอนแรกก็เป็นคนใจร้อนผลีผามไม่มีความคิด พอดีเข้ามาเรียนตรงนี้ก็รู้สึกว่าตัวเองใจเย็น แล้วก็จะทำอะไรก็คิดตรึกตรองให้ดีแล้วก็สมกับอาจารย์สอนมาว่าให้ให้เรียนสันติศึกษาใจเย็นแล้วก็ไม่อยากให้มีที่ว่าเกิดขัดแย้งทะเลาะกันเนี่ยเราไม่มีเลยตอนนี้เพราะว่าใจเรารู้มองใจคนออกแล้วก็รู้ว่าอยู่ด้วยกันเป็นยังไง ก็ด้านความคิดเปลี่ยนด้านความคิดมากที่สุด แล้วก็วิธีทำการกระทำทำงานนี่แหละขอบคุณมากค่ะ
ครับท่านจะได้เห็นว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างของเอ่อการเปลี่ยนแปลงที่บัณฑิตมอชีวิตทั้งยี่สิบสองคนได้ได้เปลี่ยนจากการที่มาเรียนที่นี่นะครับมาจัดการเรียนรู้ที่นี่ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเอ่อถ้ามหามหาวิทยาลัยชีวิตนี่ถ้า ถ้าเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงคนนี่ก็เรียกว่าเป็นการศึกษาที่พยายามทำให้คนได้รู้จักตัวเองเมื่อรู้จักตัวเองก็จะสามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองมีเป้าหมายชีวิตสามารถช่วยตัวเองได้ช่วยคนอื่นได้ถ้าอยู่ในชุมชนก็จะนำพาชุมชนเขาเรียกว่าเข้าไปในการที่จะช่วยขับเคลื่อนชุมชนช่วยอยู่กับชุมชนแล้วทำให้ชุมชนเรียนรู้ชุมชนเข้มแข็งแล้วก็เป็นแบบอย่างในการได้อยู่ในสังคมต่อไปนะครับถ้างั้นถ้าเราเห็นการศึกษาที่หลากหลายมากมายในสังคมรูปธรรมการเปลี่ยนแปลงคนรูปธรรมความสำเร็จรูปธรรมในการที่จะพัฒนาสังคมมหาวิทยาลัยชีวิตก็คงจะเป็นอีกอีกอีกเครื่องมือหนึ่งอีกรูปแบบหนึ่งในการพัฒนาคนให้คนรู้จักตนเองทำให้คนคืนสู่รากเหง้าทำให้คนได้เขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับท้องถิ่นตนเองให้ความสำคัญกับที่มาที่ไปของตัวเองอย่างอาจารย์เสรีอธิการบดีของมหาวิทยาลัยนี้กล่าวว่าเมื่อเราเรียนแล้วเราจะรู้จักรากเหง้าไม่อายที่ไม่อายที่จะเรียนรู้ตัวเองไม่อายที่จะ come back to the basic come back to the root กลับไปหาภูมิปัญญากลับไปหาต้นทุนที่ตัวเองมีแล้วรื้อฟื้นดึงมันขึ้นมาพัฒนาตัวเองเห็นตัวเองช่วยตัวเองและช่วยสังคมให้สังคมทุกวันนี้สงบสุขเพราะนั้นถ้าเป็นเขาเรียกว่านักศึกษาบัณฑิตมหาวิทยาลัยชีวิตที่ออกไปก็จะกลายเป็นตัวเชื่อมโยงสังคมสู่เขาเรียกว่าเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แล้วเชื่อมโยงสังคมให้มันมีความสุขผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่มหาวิทยาลัยชีวิตครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของเอ่อเอ่อหนังสือพิมพ์พลเมืองตำรวจแล้วก็ข่าวออนไลน์นะครับ
หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองเดี๋ยวผมตัดนะ
หนังสือพิมพ์ตำรวจพลเมืองนะครับ
นะข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือ
ข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
เบอร์
ครับอ่าหลายคนอยากจะสงสัยว่าเรียนมหาวิทยาลัยชีวิตนี่แล้วต้องไปทำนาอย่างเดียวหรือเปล่า หลายคนเคยพูดมา เพราะว่าขึ้นป้ายว่าบัณฑิตชาวนาปัญญาชนชาวบ้าน ถ้าคนที่อยากจะมาเรียนนี่กลัวว่าจะได้ทำนาอย่างเดียวยังไงอยากจะให้บัณฑิตบอกเป้าหมาย ชีวิตตัวเองว่าจบนี้ตัวเองจะมีแผนชีวิตมีเป้าหมายชีวิตจะทำอะไรต่อ หรือว่า จะพัฒนาอะไรที่มันเป็นต้นทุนตัวเองที่ทำอยู่แล้ว เอาเริ่มที่คุณนิวันก่อนเลยครับ
ค่ะเป้าหมายชีวิตก็คืออาจจะหลังจากที่เรียนมาแล้วก็คือเป้าหมายชีวิตในชีวิตของตัวเองก็คือเราตั้งเป้าหมายไว้แล้ว ไม่จำเป็นว่าจะเป็นชาวนานะคะ ก็คือบัณฑิตชาวนาก็คือไม่จำเป็นจะจะเป็นชาวนา แต่ที่สำคัญก็คือเราหาต้นทุนตัวเองได้ ต้นทุนของเรามีอะไรทำธุรกิจหรือว่าจะเป็นแม่ค้าหรืออาจะเป็นธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่ สิ่งที่เราจะรู้ก็คือว่าต้นทุนของเรามีอะไร แล้วเราจะเดินอ่าก้าว สู่ต้นทุนต้นทุนที่เรามีเนี่ยจะทำยังไงพัฒนาให้อาชีพให้มันดีขึ้นแค่นี้ค่ะ
ค่ะ ก็อันนี้ก็คือค้าขายก็จะเอาหลักการของของการเรียนมอชีวิตมาเป็นหลักแนวคิดในการค้าขาย ไม่ว่าจะเรื่องการทำบัญชี การเก็บออม แล้วก็การมีระบบการค้าที่ที่ให้เป็นแบบหลักการที่ดี แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมีจุดมุ่งหมาย เพื่อที่จะต่อยอดให้มอชีวิต และจะผลักดันให้มอชีวิตที่อำเภอบ้านผือได้เกิดขึ้นได้อีกค่ะ
ค่ะสำหรับตัวดิฉันนะคะ ก็ หลังจากที่เรียนแล้วเราได้รู้ประวัติรากเหง้าของตัวเองก็คือไทยพวนแล้วรู้คุณค่าของ บรรพบุรุษว่าท่านได้สะสม แล้วก็มรดกตกทอดไม่ว่าจะเป็นด้านปัจจัยสี่นะคะ เพื่อน เขาท่านมีการ คุ้มครองตัวเองพึ่งตนเองได้ทุกด้านนะคะ ก็หลังจากที่จบก็คือเป็นการเริ่มต้นว่าเราน่ะต้องคือ สืบทอดบรรพบุรุษแล้วก็เพื่อจะถ่ายทอดให้กับเยาวชนรุ่นหลังแล้วก็ลูกหลานค่ะ ก็ที่จบไปแล้วก็จะไปพึ่งพึ่งตนเองแล้วก็ ช่วยชุมชนนะคะช่วยชุมชนของตัวเองให้รู้จักรากเหง้าถ่ายทอดให้กับเยาวชนค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ก็ คำว่าสหวิทยาการเพื่อพัฒนาท้องถิ่น พอดีก็เป็นผู้นำท้องที่อยู่พอดี ก็ได้วิชานี้ไปเสริม เวลาเราทำงานอยู่กับชาวบ้าน ชาวบ้านบางคนเขาก็ไม่รู้จักว่าคำที่ว่าพัฒนา ก็มีแต่อยากได้เราเนี่ยก็ประสบการณ์ ถ้าเราไม่มาเรียนนี้ก็คงจะหนักแต่นี่เราใจเย็นลงแล้วรู้จักขับเคลื่อน เวลาเขาเขาพูดหรือเขา เอ่อปะทะเรามาอย่างนี้เราก็มีทางออกให้เขา ก็ สมเหมาะพอดีกับที่เราทำงานด้าน ด้านท้องที่เป็นผู้นำชุมชนคือผู้ใหญ่บ้าน ขณะนี้ก็ยังทำอยู่ก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเป็นคนขับเคลื่อนแล้วก็พอดีเราได้วิชานี้ ไปพาชาวบ้านทำหรือขับเคลื่อนอะไรต่างๆก็ก็ภูมิใจ ด้วยแต่ถ้าเราไม่ได้มาเรียนตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ มันก็เหมาะพอดีอันนี้ก็ประสบการณ์ทุกวัน มีแต่เรื่องชาวบ้านเราก็รู้เนาะท้องท้องถิ่นหรือชุมชน เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขามีแต่อยากได้ได้เราเราเราเป็นคนให้หามาให้หรือเขาเราเป็นคนพาพัฒนาเนี่ยเราต้องหาวิธี ก็มีเทคนิค คือคำว่าสหวิทยาการมันต้องรอบด้านหลายหลายหนึ่งคือการกระทำกับเขาสองคือการความคิดอ่าเขาจะเราจะทำไปอย่างอย่างไงอย่างไร แต่ เกษตรเราก็เป็นเสริมก็เคยทำเหมือนกันทำให้เป็นตัวอย่างถ้าได้อะไรมาเราก็ไปโปรโมทหรืออยากให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงหรืออะไรเนี่ยบางคนบ้านเราเขาไม่รู้มีแต่ใช้ใช้สารเคมีใช้อะไรเนี่ยเราก็พยายาม ดึงโน้มน้าวหัวใจเขากลับมามาทำให้เหมือนเราเราเรามีอะไรให้เขาให้เขาเราเราไม่ต้องว่าไปไปขาย เราก็แนะนำให้เขารู้ซะก่อน ที่หลังเราเราถึงพัฒนาในความคิดก็เป็นอย่างนี้มาตลอดก็เลยวิชานี้รู้สึกว่าคุ้มค่ากับเราเราที่เรียนจบมา
โอเคนะครับ ก็จะเห็นว่าบัณฑิตทุกท่านล้วนแต่ที่หลังจากจบออกไปล้วนเอ่อเขาเรียกว่าไม่เอาใบปริญญาไปเล่หางานทำทุกคนล้วนจะต่อยอดภูมิปัญญาต่อยอดสิ่งที่ตนเองมีสิ่งที่ชุมชนมี แล้วก็บูรณาการให้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นทั้งอาชีพเป็นทั้งจิตอาสาเป็นทั้งงานพัฒนาชุมชนช่วยตัวเองได้ช่วยคนอื่นได้ช่วยสังคมสังคมเป็นสุขได้นะครับ วันนี้กับผมสัญญาสร้อยเสนานะครับผอ.สรช.บ้านผือพร้อมด้วยคุณอิงออน คุณชูศิริคุณจีรวรรณและคุณบุญไทยคำผิวต้องกราบลาพี่น้อง ผู้รับชมรายการอยู่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ